โรงเรียนพญาลอวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 529 หมู่ 11 บ้านร่องแมด ตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 44 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวา จัดการศึกษาเพื่อบริการเยาวชนในเขตพื้นที่บริการ 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลทุ่งรวงทอง ตำบลลอ และตำบลหงหิน เปิดทำการจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีบุคลากรฝ่ายบริหาร 2 คน บุคลากรปฏิบัติหน้าที่การสอนจำนวน 31 คน ลูกจ้างประจำ 3 คน โดยมีนายประยูรชาติชำนาญเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนายวิรัตวงใหญ่เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 422 คน แบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 212 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 210 คน สีประจำโรงเรียนคือ สีฟ้า ขาว วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนพญาลอวิทยาคม จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานการศึกษาสู่สากล ใฝ่คุณธรรม นำทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียน จัดการศึกษาให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาสู่สากล ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม 12 ประการ ตามแนวทางวิถีพุทธ พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา ตามหลักธรรมาภิบาล และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เป้าประสงค์ของโรงเรียน ผู้เรียนทุกคนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ มีความตระหนักร่วมอนุรักษ์ ทำนุบำรุง และสืบสานวัฒนธรรมไทย ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถปฏิบัติงานตามสมรรถนะตำแหน่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ เต็มตามศักยภาพ สถานศึกษามีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ตามหลักธรรมาภิบาล และเป็นกลไกขับเคลื่อนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่คุณภาพระดับมาตรฐานสากล ผลงานเด่นของโรงเรียนพญาลอวิทยาคม โครงการสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้จัดขึ้นทุกปีการศึกษา โดยความร่วมมือกับชุมชน ผู้ปกครอง ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น สืบสานให้ยังคงอยู่ตลอดไป โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมทำวัดและปฏิบัติธรรมในวันพระ กิจกรรมแห่เทียนพรรษา กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ กิจกรรมตานสลากภัต ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลโรงเรียนเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมดีเด่นของจังหวัดพะเยา ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมการใช้ภาษาไทย และภาษาไทยถิ่นดีเด่นระดับจังหวัดพะเยา ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ การสร้างเกมสร้างสรรค์ระดับม.ต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับประเทศ ครั้งที่ 64 ปี 2557 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 65 ประจำปีการศึกษา 2558 ระดับภาคเหนือ สังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ณ จังหวัดพิษณุโลก ได้รับรางวัลได้แก่ เหรียญทองอันดับที่ 5 การแข่งขันการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ม.1 ถึงม.3 เหรียญทองอันดับที่ 6 การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ม.1 ถึงม.3 เหรียญทองอันดับที่ 14 การแข่งขันทำอาหารน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ม.4 ถึงม.6 เหรียญทองอันดับที่ 18 การแข่งขันการทำอาหารคาวจานเดียว และอาหารหวาน ม.1 ถึงม.3 เหรียญทองอันดับที่ 18 การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิง ม.1 ถึงม.3 และเหรียญทองแดงอันดับที่ 40 การแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน ม.1 ถึงม.3 ได้รับรางวัลด้านกีฬาวอลเลย์บอลมากมาย เช่น รางวัลอันดับที่ 3 รุ่น 18 ปีชาย การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด โอเบกยังบีชวอลเลย์บอล 2015 Inspired by Thai PBS ชิงแชมป์ประเทศไทย ได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นเจ้าภาพสนามในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด โอเบกยังบีชวอลเลย์บอล 2015 Inspired by Thai PBS รอบชิงแชมป์ประเทศไทย ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36 และสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย โรงเรียนพญาลอวิทยาคม มีสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ และบรรยากาศที่สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และการสร้างเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของนักเรียน ผลงานโรงเรียน การคัดเลือกสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนพญาลอวิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ระดับกลุ่มโรงเรียนประจำปี 2558 สังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การคัดเลือกสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2558 สังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36 รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนพญาลอวิทยาคม ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา ปัญหาของโรงเรียนที่ยังต้องการการพัฒนา ครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยขาดแคลนครูพละศึกษาสุขศึกษา โรงอาหารของโรงเรียนมีขนาดเล็กและคับแคบ ไม่เพียงพอต่อการให้บริการ จึงแก้ไขโดยให้นักเรียนเข้าใช้บริการโรงอาหารได้ตลอดเวลาที่ไม่มีเรียน ทำให้เกิดปัญหาความไม่เป็นระบบระเบียบของโรงอาหาร เครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับการจัดการเรียนการสอน ซึ่งได้รับจัดสรรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36 เมื่อปีพุทธศักราช 2550 มีสภาพเก่าและชำรุด ทำให้ไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่ใช้เรียน งบประมาณสนับสนุนค่าอาหารสำหรับนักเรียนพักนอน ไม่เพียงพอกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน ความต้องการของโรงเรียนพญาลอวิทยาคม ที่อยากให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36 ให้การช่วยเหลือได้แก่ จัดสรรครูผู้สอนวิชาเอกพละศึกษา สุขศึกษา จัดสรรงบประมาณสำหรับการปรับปรุงก่อสร้างโรงอาหารให้กับนักเรียน จัดสรรงบประมาณสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับการจัดการเรียนการสอน จัดสรรงบประมาณค่าอาหารสำหรับนักเรียนพักนอน เพิ่มเติมให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน ทั้งนี้ โรงเรียนพญาลอวิทยาคม ต้องเป็นหน่วยงานที่พัฒนาการจัดการการศึกษาให้กับเยาวชน ชุมชน และประเทศชาติสืบต่อไป ขอขอบคุณ